เพราะว่าบุคคลทั้งหลายเหล่านี้ที่เป็นพระอริยเจ้าก่อนหน้านี้มาท่านเป็นพระอริยะมาก่อนหรือเป็นมาก่อนไหม ไม่เป็น แล้วที่ท่านเป็นพระอริยะท่านทำยังไงท่านจึงได้เป็นพระอริยะล่ะ ก็เพราะท่านเหล่านั้นได้เจริญสมณธรรม สมณธรรมทั้งหลายก็คือวิสุทธิทั้งหลายคือหนึ่งศีลวิสุทธิสองจิตตวิสุทธิสาม ทิฏฐิวิสุทธิอย่างที่เรากำลังเรียนนี้เรียนอะไร ทิฏฐิวิสุทธิอยู่ ถ้าเจริญทิฏฐิวิสุทธิได้บริบูรณ์จะนำมาซึ่ง กังขาวิตรณวิสุทธิ ถ้าได้กังขาวิตรณวิสุทธิก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญของ มัคคามัคคญาณทัศนวิสุทธิแล้วก็วิสุทธิข้อต่อไปก็คือปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิส่วนสุดท้ายก็คือ ญาณทัศนวิสุทธิญาณทัศนวิสุทธิเนี่ยแบ่งออกเป็นสี่ระดับคือระดับโสดาปัตติมรรคระดับสกทาคามิมรรคระดับอนาคามิมรรคและก็ระดับ อรหัตตมรรคผู้ที่เป็นพระอรหันต์ก็ควรแก่การยกย่องสรรเสริญฉะนั้นการศึกษาของเราทั้งหลายโดยปรารภอธิศีลสิกขาอธิจิตตสิกขาอธิปัญญาสิกขาอธิปัญญาสิกขาได้ห้า ได้ห้าวิสุทธิตั้งแต่วิสุทธิเป็นต้นไปฉะนั้นการอบรมไตรสิกขาเหล่านี้นี่แหละจึงทำให้บุคคลทั้งหลายเป็นผู้ประเสริฐเนี่ยนะเป็นผู้ประเสริฐฉะนั้นบุคคลที่จะเป็นผู้ประเสริฐได้จะต้องปฏิบัติอยู่ในธรรมอัน ประเสริฐศีลอันประเสริฐสมาธิอันประเสริฐและปัญญาอันประเสริฐปัญญาที่ประเสริฐจะรอบรู้ในกองธรรมทั้งหลายอันนะจะรอบรู้กองขันธ์ทั้งหลายกองธาตุทั้งหลายรอบรู้ในกองทุกข์ทั้งหลายสามารถแยกแยะวิเคราะห์เบื้องต้นเลยการวิเคราะห์ในกองทุกข์ดังที่เราเรียนไปเนี่ยนะเพื่อถอน สัตตวิปลาสก่อนอันดับแรกเนี่ยนะ สัตตวิปลาสหรืออัตตวิปลาสความสำคัญว่าเป็น อัตตาความสำคัญว่าเป็นสัตว์ความสำคัญว่าเป็นตัวเป็นตนไอ้คำว่าตัวตนในที่นี้เนี่ยนะหมายความว่ายังไง คือตัวกับตนนี่ก็เป็นภาษาไทยนั่นแหละแต่ถ้าเป็นบาลีเลยเขาเรียกว่าอัตตา อัตตาเนี่ยนะคนไทยที่พวกที่ถือว่าวิญญาณล่องลอยไปนะตายแล้ววิญญาณมันจะล่องลอยไอ้พวกนั้นแหละลักษณะของ ของอัตตาหรือของตัวตนที่ที่ที่หมายถึงเนี่ยนะแต่เราทั้งหลายไม่ได้เข้าใจแบบนั้นทีนี้ถึงตัวเองไม่เข้าใจแบบนั้นแต่ก็สติปัญญาไม่ได้รับการไม่ได้รับการอบรมไม่มีการฝึกฝนและพัฒนาให้ปัญญานิคมกล้ามองเห็นผู้ใดก็ใส่ใจโดยความเป็นขันธ์ธาตุอายตนะคิดถึงอารมณ์อะไรก็ใส่ใจโดยความเป็นขันธ์ธาตุอายตนะนึกถึงเทวดาปั๊บฝันหวานเลย ไม่ใส่ใจว่าขันธ์ธาตุอายตนะหรือคิดถึงที่ไหนที่เราเคยไปเนี่ยนะที่เราเคยเที่ยวที่เราเคยไปก็ใส่ใจว่าสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดก็คือขันธ์ธาตุและอายตนะภพใหม่ต่อๆไปของเราก็คือ ขันธ์ธาตุอายตนะลากไอความเข้าใจคือ ความเข้าใจการใส่ใจว่าขันธ์ธาตุอายตนะไปใส่เอาไว้กับ ทุกอารมณ์จนกว่าอารมณ์ในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกในภพภูมิต่างๆก็คือขันธ์ธาตุอายตนะแต่เป็นที่ตั้งโวหารเรียกว่า คนว่าสัตว์ว่าเขาว่าเราคือเป็นที่ตั้งแห่งโวหารเฉยๆเหมือนอย่างว่าธาตุแท้ของตึกทุกตึกคืออะไร คืออิฐหินปูนทรายว่างั้นเถอะนะอิฐหินดินปูนทรายเนี่ยที่มาผสมรวมๆกันนั่นแหละเรียกว่าตึกจะทำทรงไหนออกแบบแบบไหนมาก็ตามพื้นเพเบื้องลึกๆของ ของตึกทุกตึกก็คืออิฐหินปูนทรายเหล็กที่มามัดมัดรวมๆกันฉันใดทุกภพภูมิในวัฏฏะทุกภพทุกภูมิก็คือขันธ์ธาตุอายตนะนั่นแหละทุกอารมณ์เลยนะแต่ว่าผู้ที่ไม่ได้อบรมปัญญา อุ้ยนึกไปสามชั่วโมงแล้วเออขันขันใช่ใช่ นะตอนพูดทีก็นึกได้ทีอย่างเงี้ยนะคือไม่ชำนาญในการใส่ใจหรือการใคร่ครวญว่า ขันธ์ธาตุอายตนะอันนี้แหละที่ที่พระองค์ต้องสอนให้เจริญเจริญความเห็นอันนี้ให้ดีๆจนเป็นความเห็นที่เป็นอย่างนั้นจริงๆไม่มีใครเปลี่ยนได้ ก็คือขันธ์ธาตุอายตนะนะจะไม่มีการเข้าใจคลาดเคลื่อนว่าเป็นอื่นเลยก็ใส่ใจว่าขันธ์ธาตุอายตนะซึ่งเราทั้งหลายจริงๆแล้วก็ฟังก็พอเข้าใจแต่ว่าไม่ค่อยได้เจริญไอ้ตรงนี้ที่นี่น่าแปลกใจเพราะเราไม่พยายามแผ่ความเข้าใจความรู้ในขันธ์ธาตุอายตนะในทุกๆเรื่องใน ทุกๆอารมณ์ว่าอารมณ์ทุกอารมณ์ทุกเรื่องเบื้องลึกๆของทุกสิ่งคือขันธ์ธาตุและอายตนะ ขันธ์มีกี่ขันธ์ มีห้าขันธ์อายตนะมีสิบสองอายตนะธาตุมีสิบแปดธาตุจักขุธาตุเป็นต้นก็ค่อยๆไล่ทีนี้พอใส่ใจโดยความเป็นธาตุนี้มาต่ออายตนะสักหน่อยหนึ่งนะ อายตนะทั้งหลายมีสิบสองใช่ไหมสิบสองมีอะไรบ้าง พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้นะทวาทสายตนานิจักขวายตนังรูปายตนังก็อายตนะทั้งหลายมีสิบสองคือจักขวายตนะ อายตนะคือตาอายตนะคือ รูป คือสีนะอายตนะคือหูอายตนะคือเสียงอายตนะคือจมูกอายตนะคือกลิ่นอายตนะคือลิ้นอายตนะคือรสอายตนะคือกายอายตนะคือโผฏฐัพพะอายตนะคือใจอายตนะคือธรรมารมณ์ทั้งหลายธรรมายตนะเนี่ยนะ นี่คำพูดคำว่าอายตนะพูดเพื่อประโยชน์อะไร อายตนะโดยโดยศัพท์แปลว่าเครื่องสืบต่อกันขึ้น มันเหมือนอะไรนะถ้าขั้วบวกขั้วลบมาชนกันแล้วเกิดอะไร เกิดการ spark ขึ้นใช่ไหมมันช็อตแล้ว ฉันใดก็ดีถ้าตากับสีมามากระทบกันอะไรเกิดขึ้น จิตเจตสิกทั้งหลายก็แล่นไป นามธรรมทั้งหลายก็ก็แล่นไปใช่ไหมอย่างเช่นบอกถ้าไม่เห็นไม่คิดหรอก ก็แสดงว่ามีตามีสีปั๊บความนึกคิดก็ไหลทะลักออกมาเพราะถ้ามองตากับสีเนี่ยจะเป็นบ่อก็ได้ไม่ผิด เป็นบ่อคือถ้าถ้าเป็นบ่อนะน้ำบ่อซึมใครเคยขุดบ่อน้ำบ่อซึมไหม น้ำบ่อซึมเนี่ยนะเขาบอกว่าถ้าขุดถ้ามีบ่อปั๊บน้ำก็ซึมออกมาฉันใดถ้ามีตามีสี จิตเจตสิกก็ซึมออกมา พอได้ยินเสียงปั๊บเนี่ยอาศัยหูกับเสียงก็จิตเจตสิกก็ทะลักไหลออกมาพอมีจมูกมีกลิ่นปั๊บจิตเจตสิกก็ไหลทะลักออกมามีลิ้นมีรส จิตเจตสิกก็ ทะลักออกมากายกับโพธพะจิตเจตสิกทั้งหลายก็ทะลักออกไปพอได้รับได้รับอารมณ์เรื่องคิดโอ้โหคิดไปยาวเลยนี่ก็เหมือนกันอายตนะเนี่ยแปลว่าเป็นบ่อเกิดของจิตและ เจตสิกเป็นบ่อเกิด เพราะฉะนั้นอายตนะคือสีจิตก็ท่องเที่ยวไปอายตนะคือตาก็เป็นที่สอดสายของ จิตและเจตสิกทั้งหลายเพราะฉะนั้นอายตนะแปลว่าที่ประชุมแห่งจิตและ เจตสิกมันประชุมทำไม เออนะมาประชุมกันทำไมนะ ประชุมสร้างวัตตะ ก็ทวารตานะก็ประชุมสร้างตานั่นแหละมันมาประชุมสมมติว่าการเห็นนะมันเห็นเมื่อไหร่ปั๊บมันประชุมเพื่อสร้างตา การได้ยินเสียงปั๊บเนี่ยจิตเจตสิกหลั่งไหลมาเพื่อประชุมกันทวารหูเพื่อสร้าง หูต่อไป รู้กลิ่นเนี่ยนะจมูกกับกลิ่นจิตเจตสิกไหลเวียนประชุมกันเยอะแยะเพื่อสร้าง สร้างจมูกมันจึงเรียกว่าอายตนะใช่ไหม ก็ถ้าลิ้นเนี่ยลิ้นกับรสรับกระทบกันหูอร่อยอย่างเพลิดเพลิน ประชุมกันทำอะไรจิตเจตสิก ประชุมกันสร้างลิ้นต่อไปครับกระทบโผฏฐัพพะก็ประชุมกันเพื่อสร้างกายนึกคิดคิดไปเพื่อสร้าง สร้างใจสรุปว่าสร้างวัตตะมันประชุมเพื่อสร้างวัตตะอย่างเดียว ทำยังไงหนอจะพรากตาจากสีได้ ทำยังไง พรากหูจากเสียงพรากจมูกจากกลิ่นพรากลิ้นจากรสพรากกายจากโผฏฐัพพะพรากใจกับอารมณ์ทั้งหลายได้ทำยังไง ก็ต้องมีนิพพานเป็นอารมณ์จึงจะพรากสิ่งเหล่านี้ได้เพราะพระนิพพานเป็นที่พรากอายตนะทั้งมวลเหล่านี้ออกไปแต่ว่าก่อนที่จะเห็นนิพพานจะต้องวิจัยพวกอายตนะเหล่านี้ให้เข้าใจเป็นอย่างดีให้เข้าใจเป็นอย่างดีสมมติว่าถ้าตากับสีเนี่ยนะตาอายตนะคือตาอายตนะคือสีมนายตนะก็เกิดขึ้นธรรมายตนะก็เกิดขึ้นอันนะธรรมายตนะก็ทำหน้าที่สร้างวัตตะต่อไป งั้นพูดสรุปย่อๆง่ายๆว่าทุกครั้งที่ตาเห็นสีก็คือการสร้างตาทุกครั้งที่หูได้ยินเสียงคือการ สร้างหู ทุกครั้งที่รู้กลิ่นคือการสร้างจมูกรู้รสคือการสร้างลิ้นรับกระทบโผฏฐัพพะทั้งร่างกายทั่วกายคือการสร้างกายคิดไปเพื่อ สร้างใจ โอ้เงี้ยสบายมากเลยนะไม่ต้องกลัวว่าจะสูญ ปัญหาว่ามันไม่รู้จักจบนี่สินะไม่ต้องกลัวว่าวัฏฏะมันเจริญเติบโตไปอย่างนี้แหละจากภพหนึ่งสู่ภพหนึ่งสิ่งเหล่านี้จึงเรียกว่าอายตนะเพราะสืบเนื่องสังสารทุกข์ให้ยืดยาวเป็นไปโดยไม่มีจบแล้วก็น่าแปลกว่าอายตนะเป็นที่พอใจมาก การประชุมทวารตาเนี่ยนะการเห็นเนี่ยอุ้ยเป็นที่พอใจจริงๆการประชุมทวารหูก็เป็นที่พอใจทวารจมูกทวารลิ้นทวารกายทวารใจก็เป็นที่พอใจอันนั้นแหละตัวพอใจตัวนั้นแหละคือตัวสร้างวัตตะตัวสร้างวัตตะแต่ว่าอยากจะกล่าวในทิฏฐิวิสุทธิเนี่ยนะก็คืออายตนะทั้งหลายมา ประชุมกันก็คือบ่อเกิดของจิตและเจตสิกในทวารตาบ่อเกิดของจิตเจตสิกในทวารหูทวารจมูกทวารลิ้นทวารกายและทวารใจใครที่นิยมพิจารณารูปธรรมมากใส่ใจอายตนะนี่จะเห็น อายตนะคือตาอายตนะคือสีเป็นรูปธรรม ที่เหลือจากนั้นเป็นนามหมดเลย อายตนะคือหูอายตนะคือเสียงเป็นรูปธรรมที่เหลือเป็นนามหมดเลยอายตนะคือจมูกอายตนะคือกลิ่นเป็นรูปธรรมที่เหลือเป็นนามหมดเลยอายตนะคือลิ้นอายตนะคือรสเป็น รูปธรรมที่เหลือเป็นนามธรรมหมดเลยอายตนะคือกายอายตนะคือโผฏฐัพพะเป็น รูปธรรมอายตนะที่เหลือเป็น นามธรรมหมดเลยแต่มนายตนะเป็นนามธรรม ธรรมายตนะเป็นรูปครึ่งหนึ่งเป็นนามครึ่งหนึ่ง คือ รูปที่เป็นอายตนะนี่มีอยู่สิบครึ่งนามที่เป็นอายตนะมีอยู่ หนึ่งครึ่งธาตุอ่ะเจ็ดครึ่ง ธาตุเนี่ยเจ็ดครึ่งแต่ถ้าอายตนะมีอยู่ หนึ่งครึ่งเป็นรูปซะสิบเอ็ดครึ่ง ก็บอกว่าวิธีคิดอย่างนี้นะก็บอกว่าถ้าใครชอบพิจารณาขันธ์ห้าคนนั้นถนัดพิจารณานามธรรม ใครที่พิจารณาอายตนะมากคนนั้นถนัดพิจารณารูปธรรม ใครที่พิจารณาทั้งธาตุมากคนนั้นถนัดทั้งรูปทั้งนามยอมชอบอันไหน ธาตุนะนะโอ้โหอยากรู้ทั้งรูปทั้งนามเลยนะสาธุเอาหมดเลย จริงก็เรื่องเดียวกันนั่นแหละ เรื่องเดียวกันนั่นแหละแต่ก็ก็แล้วแต่จะขึ้นต้นในส่วนไหน ก็มันพิจารณานะว่าจริงๆแล้วทุกทวารเนี่ยก็คืออายตนะประชุมกัน